มาประกบเร็วมามามาคันหลังมาคันหลังมาโจ้ประกบไว้ประกบไว้โจ้ประกบไว้โจ้โจ้ประกบไว้
โอเคโอเคโอเค
โจ้อย่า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 โจ้
มาเร็วไปแล้วไปแล้วเร็วเร็วปัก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 ปิดปิด
ไปเลยไปเลยไปเลย
ปิดปิดปิดบักหน้าปิดหน้าปิดโอเคโอเคใจเย็นใจเย็น อย่าเว้นช่องอย่าเว้นช่อง
ชนกันไม่ชนกัน
ใจเย็นโอเคโอเค
เดี๋ยวประคองไปประคองไปประคองไป
โอเคโอเคพี่โจ้ขึ้นไปพี่โจ้ชี้ทางมัน โอเคโอเค เดี๋ยว
ลงมาลงมาเลย ลงมาลงมา ลงมา ลงมา มือมามือมากุญแจมือเอา เอากุญแจมือหน่อยกุญแจมือหน่อย
กุญแจมือกุญแจมือ
ไอ้ไอ้ เคลียร์รถออกก่อนให้ให้รถเข้าไปได้
เข้าไปลูกผม
กี่คน
สองคน
ไม่ไม่ต้องมีอีกกี่มาอย่างนี้ได้ไง
หนูมาหนูรถรับจ้างพี่
ใช่ไหม เอาเดี๋ยวนั่งลงค้นตัวค้นตัวก่อนเนาะค้นตัวก่อน เอาเดี๋ยวยืนขึ้นยืนค้นตัวหน่อย มาหน้ากระเป๋านะ
พี่เขาเป็นตัวประกัน
ใครรู้ในเนี่ย
เขาบอกว่าเขามารับที่ปั๊มครับพี่ดูกล้องที่ปั๊มได้เลยเขามารับที่ปั๊ม
ไหนปั๊มไหน
ปั๊มปตทตรงนี้พี่ตรงแยกเนี่ย
เขาจ้างผมมาอีกทีนึง
ใครจ้าง
ขอแค่นี้ขอแค่นี้ครับ
สอบโยน แต่ว่างานนี้แยก
ค่อยไปให้ข้อมูลอีก
พี่หนูขอเยี่ยมหน่อยได้ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้องเดี๋ยวใจเย็น
ชัดเจน
ชัดเจน
นี่คืออะไร รู้ใช่ไหมน้องดูดูตั้งใจตั้งใจ
ดูดู ดู
นี่คือ นี่คืออะไรครับ ยาบ้านะ ครับน้องครับ
เจ้าหน้าที่มีแค่นี้นะครับถ้าพี่น้องประชาชน ไม่ช่วยกันเนี่ย แก้ไขยาก นะครับ วันนี้ รัฐบาลได้ขยายเขตรับผิดชอบ ปัจจุบันนี้ได้ขยายเป็นเจ็ดจังหวัดแล้วครับก็คือเลยไปจนถึง อุบลราชธานีครบทั้งหมดเพราะฉะนั้นผู้ว่าเพื่อนบ้านเราด้วยนะครับแจ้งข่าวมาว่าจะมียาล็อตใหญ่ขึ้น พวกเราก็บูรณาการกันทุกฝ่าย เพื่อ ปฏิภาณไหวพริบได้อย่างดีแล้วก็สามารถ ตามไปจับกุมอีกสอง นะครับนั้นได้มาจากงานข่าวของเจ้าหน้าที่และพี่น้องประชาชนครับ ผู้ใหญ่บ้านตลอดแนวชายแดน เพื่อให้เขาเข้าซึ่งช่วงนี้เราต้องมาวางแผน เพื่อแก้เราจับยาได้เกือบทุกวันเพราะนั้นขอให้พี่น้องได้ให้ความร่วมมือแล้วก็ ชี้ปวส ภาคสี่ ชี้แจงว่า
ยังไง วาย
ตองเก้านี่ยังไงฮะ
ครับแหล่งผลิตนี่ถ้าตามข้อมูลที่ผ่านผ่านมาและที่เราวิเคราะห์และยากต่อการควบคุมของประเทศเพื่อนบ้านของเราครับ
มันมันมาจากไหนครับ
สืบเนื่องจากเมื่อวานนะครับผมที่